สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ หลายๆคนบอกว่ามาม่าต้อยนะคะ ที่ภาคใต้ของเยอรมันนะคะ รูเบนนาวนะคะ บ้านของโอปาโอมาหรือว่าบ้านของป๊าป๊าโทมัสนะคะ เป็นยังไงมั่งนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ หิมะก็มีตกนะคะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ ติดลบ2องศานะคะลบ2องศานั่นเองนะ อากาศก็หนาวๆนะคะ อันนี้มาม่าต้อยก็มาเดินนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก่อนที่จะออกไปช้อปปิ้งที่สาธารณรัฐเช็กนะคะ เพราะฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฝั่งโน้นนะคะ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะถนนฝั่งโน้นฝั่งนี้เป็น เยอรมันนะคะ ฝั่งโน้นเป็นเช็กเคียนสาธารณรัฐเช็กนี่เองนะด้านหลังจะเป็นป่าสนๆนะคะ เป็นของเราเองนะคะ เป็นของโอป้าเองนะคะนี่นะคะสวนสนของเราทั้งหมดนะคะปลูกไว้สำหรับ ทำฟืนนะคะทำฟืนนะคะทำฟืนในหน้าหนาวนี่แหละนะคะ ถามว่าตรงนี้นะคะ โอป้านะคะพ่อของป๊าป๊าโทมัสเคยบอกว่าเป็นจุดที่หนาวสุดของเยอรมันน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าหิมะตกนะคะ ตกตลอดแต่ว่าบางๆไม่ได้หนานะคะ ต้นไม้ไม่ได้ตายนะคะที่แห้งๆด้านหลังนะคะ คือเขาจะแบบ หาสลัดใบนะคะ เพื่อว่า เขาเรียกว่า เสียสละใบเนาะเพื่อรักษาชีวิตนะคะ เราดูก็เหมือนกับ ต้นไม้ตายแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ดูต้นไม้ใบไม้กรอบไปหมดนะคะ เพราะว่า หิมะลงตลอดนะคะ ตอนนี้ก็ลงอยู่นะคะ แต่ว่าบางๆนะคะ บางๆนะอันนี้ถามว่าเช้าขนาดไหนก็ <laughs> 10 โมงนะคะ10 โมงเช้านะมาม่าต้อยตื่น9 โมงนะ <laughs> มันหนาวค่ะนะคะ เวลาพูดก็ควรออกปากนะคะตอนเช้าๆนี่มืดเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศนะคะ ต้นไม้ก็เหลือแต่กิ่งทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะคะ-2 องศานั่นเองนะคะ ที่นี่หนาวนะคะ หนาวตอนกลางคืนนะคะ โอป้าบอกว่านะคะ คืนนี้จะติดลบประมาณ-10 องศานะหิมะจะลงหนักในคืนนี้นะคะมาม่าต้อยคงไม่ออกหรอกเพราะว่าแค่ตอนกลางวันมาต้อยก็ไม่ค่อยจะออกแล้วนะคะ นี่ออกมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ หมู่บ้านเราจะเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขาลูเบนนาวนะคะ หมู่บ้านลูเบนนาว นะคะ ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นภูเขานะคะ วิวบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะมาต้อยนะคะอาบน้ำแต่งตัว10 โมงแล้วไงนะคะ จะไปช้อปปิ้งที่สาธารณรัฐเช็กนะคะอันนี้ก็คือบ้านของเรานะคะ โอป้ามีป๊าป๊าโทมัสเป็นลูกชายคนเดียวนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะนะคะ เพราะว่าเฉลิมฉลองอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมารับ money little bit little bit นะคะ เพราะว่าโอปาโอมาเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆนะคะ เขาจะให้เงินนะคะ เป็น ของขวัญเป็นรางวัลแก่คาร่านะคะ แล้วก็ป๊าป๊าโทมัสแล้วก็เพื่อมาถึงมาต้อยด้วยนะคะ ได้ตลอดกับเขาเนี่ยได้ตลอดเลยนะคะ ฟิลเนาะนะคะ ฟินเวอร์นะฟินเวอร์นะไม่ได้ถ่ายด้านในบ้างนะคะ เพราะว่าเกรงใจโอปาโอมาเนาะ ถ่ายคลิปอ่านคลิปท่านบางครั้งท่านไม่สะดวกคนเยอรมันโบราณเนาะนะคะ เขาจะเป็น ไม่ค่อยจะชอบออกสื่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กอะไรเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ขาวๆนี่น้ำแข็งทั้งหมดนะ <laughs> ไม่ใช่น้ำแข็งสิหิมะนะคะหิมะก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันแหละเนาะนะคะนี่บรรยากาศนะคะนานๆที่มา3 เดือน4 เดือนมาทีหนึ่งนะคะมาครั้งนี้ก็อาทิตย์เดียวนะคะอาทิตย์เดียวขับรถกันมาไม่ได้นั่งรถไฟ เพราะว่าป๊าป๊าโทมัสมาด้วยนั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้ของโอปาโอมานะคะหลังที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ อายุ 240 ปีนะคะสำหรับด้านหลังนะคะที่มี ที่ทำ ไอแสงเนี่ยนะคะ ก็คือเรา ต่อเติมเพิ่มทีหลังนะคะต่อเติมเพิ่มทีหลังก็ถามว่ากี่ปีสมัยโอป้ามาเป็นลูกเขยบ้านนี้ใหม่ ๆ นั่นเองนะคะ ก็ อายุเยอะแล้วเหมือนกันน่าจะประมาณอายุเท่าๆกับป๊าป๊าโทมัสแล้วมั้งนะคะ51 50อะไรประมาณนี้ตอนป๊าป๊าโทมัสเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับสามเหลี่ยมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านของต้นตระกูลของโอมานั่นเองนะคะ โอมาเฮกานะคะ อายุ 240 ปีแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนมุงเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นบ้านเราก็ คือมุง กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องสิ ไม้อะที่เป็นไม้นะคะไม้เกล็ดเนาะถ้าแถวภาคเหนือเขาจะเรียกว่าไม้แป้นเกล็ดนะคะ แต่ภาคอื่นไม่รู้ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเขาโครงเดิมก็คือตัวนี้เลยนะโครงก่อสร้างเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนนะคะหลังคาทาสีใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ของต้นตระกูลนะคะ อายุ 240 ปีนั่นเองนะคะ ของต้นตระกูลของโอมานะคะ ก็ที่พื้นที่ตรงนี้นะคะ จริงๆเป็นพื้นที่ของโอมาทั้งหมดนะคะ ด้านหลังนะสวนสนนะคะกว้างมากนะคะ ด้านหลังก็จะมีทั้งกวางทั้งกระต่ายทั้งหมาป่านะคะมาต้อยเคยเห็นนะ <laughs> เห็นทั้งกวางทั้งหมาป่าแล้วก็กระต่ายกระต่ายเนี่ยเวลาหนาวเยอะๆเขาจะวิ่งมาตรงนี้เนาะมาเล่นหิมะหรือมาหาของกินนั่นเองนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะบ้านเราติดถนนแถวนี้จะไม่มีรั้วค่ะ เพราะว่า ในหมู่บ้านที่นี่จะไม่มีขโมยไม่มีอะไรเลยไม่มีรั้ว ขอบชิดหรืออะไรเลยนะคะ นี่นะคะพามาชม บรรยากาศสวยๆของ บ้านโอป้าโอม้ากันนะคะมาที่นี่คาร่าชอบคาร่าอยากอยู่ที่นี่เพราะว่า มันมีพื้นที่ให้วิ่งนะคะบ้านก็กว้างนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่รอสต็อกภาคเหนือของเยอรมันเนี่ยเราอยู่ใน Wohnung หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์มันก็ไม่มีพื้นที่ให้คาร่าได้วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยคาร่าชอบที่นี่มากกว่านะคะตอนนี้แสงแดดส่องหน้ามาต้อยแล้วนะคะ แสงแดดส่องหน้าแล้วนะคะ เอาหันไปทางไหนดีนะคะ หันไปทางนู้นนะคะ แดดก็ส่องหน้านะคะ โอ้ยตายละ โอ้ยนะคะหนาวมากเลยนะคะ อ่ะแดดส่องหน้าก็ไม่เป็นไรละ แดดแรงมากเลยนะคะ อย่างนี้ละกันหันมาทางไหนดี นะคะ แค่นี้เนาะเป็นออเดิร์ฟนะคะเป็นออเดิร์ฟสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย